สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับผมแขกนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับมาดู หน้างานนะครับความคืบหน้าของบ้านคุณปุ๊นะครับอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับก็อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลยนะครับ หลังเดียวโดดๆเลยครับ ตรงนี้ก็ดินสไลด์นิดหนึ่งนะครับโอ้เยอะเลยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าบ้านนะครับ ผนังก็ก่อผนังแล้วนะครับ อิฐมวลเบานะครับ ขึ้นโครงหลังคาอยู่นะครับตอนนี้ เดินดูรอบๆกันนะครับ เสาก็ใหญ่เลยนะครับหน้าแปดเลยนะครับ งานก็เนียบๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ระเบียงยาวๆนะครับหน้าบ้านนะครับ บันไดทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ช่างก็ขยันมากครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับมาเชื่อมนะครับ เดี๋ยวดูรอบกันนะครับ สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับตัวบ้านนะครับ หน้าต่างห้องนอนหน้าต่างห้องนอน ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมกับห้องน้ำในตัวนะครับ สวัสดีครับนะครับ ได้กินทุเรียนยังนี่ ได้กินทุเรียนยัง <laughs> เดี๋ยวมันก็วายก่อนแล้วนี่ โอ้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นห้องครัวนะครับ มาชมฝั่งทางนี้กันบ้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ บ้านลึกเลยครับบ้านยาวเลยนะครับ มีทับหลังบนล่างให้นะครับ ครับงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ภายในเลยนะครับ งานสวยๆนะครับตั้งแต่เทแบบเลยนะครับ ตั้งแต่ภายในเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มี แบบเหล็กโพรงเหล็กโผล่อะไรไม่มีนะครับ เนียบๆเลยนะครับ โครงหลังคาก็เป็นเหล็กกาลวาไนซ์นะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปนะครับ แล้วก็หลังคาเฉลียงอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ นี่ครับ งานโครงสร้างงานผนังนะครับ งานเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูงาน ก็ให้ดูงานกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ นี่ครับ เราไปดูตอนเสร็จแล้วเราก็จะไม่เห็นภายในนะว่า ช่างเขาทำงานละเอียดเรียบร้อยยังไงนะครับวันนี้ก็ มาให้ดูเลยนะครับภายในนะครับว่าทีมช่างทำงาน กันละเอียดขนาดไหนนะครับ ภายในกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามครับก็คุณปุ๊ยกเลิกนะครับไม่เอานะครับเป็นโถงยาวเลยนะครับ นี่ครับเป็นโถงยาวเลยนะครับ มีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ ตามแบบแปลนเดิมก็จะเป็นห้องนอนสามห้องนะครับ โอเคไปชมกันนะครับตรงนี้จะเป็นประตูยาวเลยนะครับอลูมิเนียมบานยาวตรงนี้นะครับ ห้องนอนด้านหน้าครับสามคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ทับหลังนะครับ ทับหลังล่างนะครับตรงนี้ สวยงามเลยนะครับทับหลังเทได้สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เทสวยเทตรงเลยนะครับ สวยตั้งแต่ภายในเลยนะครับ กินข้าวยังครับช่าง
กินแล้วครับ
โอ้ ขยันจริงครับ นี่ครับงานก็ เนียบๆอย่างนี้เลยนะครับ พาเดินดูเดินชมใกล้ๆกันเลยนะครับ ทับหลังตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นผนังทึบนะครับกั้นระหว่างห้องสองห้องนะครับ ประตูเข้าออกห้องนอนนะครับห้อง master bedroom ครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ห้องน้ำก็ประมาณสองคูณ สามเมตรนะครับห้องน้ำนะครับ สองคูณสามเมตรนะครับ ห้องครัวใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ห้องครัวก็สี่เมตรเลยนะครับ บ้านหลังนี้ไซส์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยตารางเมตร หนึ่งล้าน สองแสนบาทนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดความคืบหน้านะครับวันนี้วันที่สองเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาอัปเดตความคืบหน้าให้ดูนะครับ ก็มีแผ่นเพลทอยู่ตรงหัวเสาด้วยนะครับเป็นเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวความคืบหน้าให้ดูนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามหลังนี้อยู่นะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ ชมได้เลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยตารางเมตร หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ได้ สามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงยาวๆหนึ่งห้องครัวนะครับเฉลียงยาวๆหน้าบ้านอีกเช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ